สวัสดีตอนเช้าครับ พบกับผมดาลุยสวนนะครับ วันนี้จะมีคนเข้ามาเก็บลำไยนะครับ ขายไปในราคาถูกๆครับ ลำไยเป็นปุกเป็นปุกเลยนะครับผมวันนี้ ก้านยาวมากนะฮะ ลำไยสวยๆนะครับ ตอนเช้าก็จะมี น้ำค้างนิดหน่อยนะครับ สุกบ้างครับ ถึงเวลาเก็บแล้ววันนี้ ใส่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะฮะ โอ้พวงจะกับองุ่นเลยดูดิ อันนี้ก็กิโลหนึ่งได้อยู่มั้งเนี่ย เต็มเลยครับ ขึ้นเบอร์ดีมากเลยนะครับผม ตอนเช้านี่ อากาศเย็นนะแล้วมีน้ำค้างนิดหน่อยนะดูผิวไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าเจอใสๆมานี่ เหลืองอร่ำเลย จะบอกให้ นี่นะครับ อ่า สุดยอดเลยนะครับลำไย ช่อสวยๆเลยดูสิ อืม อันนี้มีทั้งหมด ห้าสิบต้นเองนะครับ ขาย ไปในราคาเบาๆ โอ้ขึ้นเบอร์สวยมากเลยนะครับเนี่ย ดูดิ เช้านี้ก็ลาไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ